ค่ะ ใช้ว่าแม่ดีดีกว่านะคะ เพราะอายุมากแล้ว แม่เป็นอาชีพเดิมคือเป็นครูนะคะ ปัจจุบันนี้อายุ เจ็ดสิบ ปี หลังจากเกษียณแล้วเราก็ได้มาร่วมกันพี่ๆน้องๆประกอบธุรกิจรีสอร์ทซึ่งเป็นที่ของปู่ย่าตายายที่ให้มาก็สืบทอดมานะคะเนี่ยเกิดจากคุณพ่ออยากกลับบ้าน เมื่อก่อนนี่เราเนี่ยทำงานเป็นอาชีพครูอยู่กรุงเทพนะคะ สามสิบ กว่าปี เราก็มีความรู้สึกว่าเราทิ้งถิ่นกำเนิดเรามานาน พอคุณพ่อบอกอยากกลับบ้าน เราก็คิดว่าเรามาร่วมทุนกันทำรีสอร์ทเพื่อดูแลคุณพ่อในบั้นปลายของชีวิตก็ได้เห็นว่ารีสอร์ทเราเกิดขึ้นมาจากการครอบครัวพี่ๆน้องๆเราร่วมทุน ถามว่าการประกอบธุรกิจอันนี้เราไม่ได้ทำเป็นนักธุรกิจที่ใหญ่โตหรือมีทุนมากมายนะคะ เรารวมหุ้นกันแบบพี่น้อง เราก็ช่วยกันบริหารใครเก่งด้านไหนก็ช่วยกันด้านนั้นนะ ปัจจุบันรีสอร์ทเราก็พออยู่ได้ เลี้ยงตัวได้ในระดับหนึ่ง ถามว่าชีวิตมีความสุขไหมหลังจากเกษียณ เราเกษียณเมื่ออายุ หกสิบ ปัจจุบันแม่อายุ เจ็ดสิบ นะคะ ก็มีความสุขอย่างพอเพียง มีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ ตั้งแต่โควิดเข้ามาในสองปีที่ผ่านมานี่มีผลกระทบมาก ซึ่งปัจจุบันเมื่อก่อนเนี่ยของเราอยู่ในเกณฑ์รุ่งเรืองนะคะ ห้าดาว ถึงเราจะเป็นรีสอร์ทเล็กๆ แบบครอบครัวแต่เราเน้นเรื่องความสะอาด ความเป็นระเบียบ ดูแลรับรองลูกค้าอย่างมิตรภาพ อย่างกัลยาณมิตรนะคะ พอเกิดโควิดขึ้น ลูกค้าเราหายไปหมด แต่เราก็พยายามประคับประคองให้เราอยู่ได้ อยากบอกว่าวัยหลังเกษียณนะคะ อย่าคิดว่าเราเกษียณแล้วเนี่ยเราทำอะไรไม่ได้นะคะ เราจะมีความสุขหรือมีงานเล็กๆน้อยๆที่ทำเราตรงพอพอเพียงนะคะ มีความสุขอย่างพอเพียงแล้วบริหารพยายามบริหารจัดการกิจการของเราให้ไปได้นะคะ ทางบุญบรรเลงรีสอร์ท ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สอง เจ็ด สาม สอง หนึ่ง ค่ะ เข้าทางเพจบุญบรรเลงรีสอร์ท